ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับครับ ท่านผู้ตัดสินครับแล้วก็นักกีฬาของทั้งสองทีมนะครับเจ้าบ้านนะครับนนทบุรียูไนเต็ดครับ วันนี้เปิดบ้านพบกับ วี อาร์ เอ็น เมืองนนท์ เอฟ ซี ครับ ครับภาษาชาวบ้านเรียกกันว่าวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งด้านคู่นะครับเราเริ่มคิกออฟเวลา สิบหกนาฬิกาครับวันนี้เป็น ฟุตบอล THAI LEAGUE สามครับลีกอาชีพครับโซนตะวันตกนะครับเป็นแมตช์ที่ยี่สิบครับก็
ชุดเต็มครับอาศึกครับวันนี้ก็มีความหวังครับสำหรับสามแต้มในบ้านครับเริ่มการแข่งขันครับผู้ตัดสิน วันวีเริ่มการแข่งขันครับ ทีมเยือนเบียร์มาสองครับ ลูกนี้วางโด่งไปที่เก้าครับพงวิศินีโชติครับตรงนี้โอ้โหได้จังหวะสับไกลลูกนี้ครับ ผู้รักษาประตูของ วี อาร์ เอ็น เมืองนนท์ยังออกผวามาตัดได้ครับลูกนี้ทางถ่ายแรก วี อาร์ เอ็น โยนโด่งๆครับ โอ้โหลูกนี้ครับ ไปปล่อยบอลโตครับหมายเลขสิบสามครับ ตัด ผู้ตัดสินให้สัญญาณครับ วี อาร์ เอ็น กัปตันทีมครับลูกนี้ ลูกนี้ได้ขึ้นโคครับ วี อาร์ เอ็น ครับแต่เข้า ผู้ตัดสินให้สัญญาณครับลูกนี้โอ้โห ธนพัฒน์ ยังทุบออกมาได้ครับลูกนี้ยังตามมานี้ ยังเก็บจังหวะสองได้ครับ ลูกนี้ วี ไอ เอ็น อัพจงชุดก็ได้อยู่ครับ เป็นแอคชั่นสุดท้ายครับผู้ตัดสิน ต่อนวี พอเวลาแข่งขันจะขึ้นเวลาแรกครับสด ชมกันต่อครับในครึ่งเวลาหลังครับทั้งสองทีมก็มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นครับเพื่อเติมผู้เล่นที่มีความสดลงไปครับให้รูปเกมจะได้แตกต่างจาก ทีมเต็ดเจ้าบ้านครับเปลี่ยนไปแค่ตำแหน่งเดียวครับ โอ้โหลูกนี้ได้กับตัวยิงครับ วี ไอ เมือง ลูกนี้จะผ่านเทียในไม่ผ่านครับ ที่เจียวดงแปะคืนมาครับลูกนี้ อ่าลูกนี้ทำกันสวยครับไปนะครับ ให้ใครครับให้ใครครับสองตัวให้ใครครับมาที่พงวิสิทธิ์ครับ พงวิสิทธิ์จะได้คอสครับตรงนี้ครับ วรเศรษฐ์สายการครับลูกนี้ครับไม่มีปัญหาครับ
โก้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 ครับสโมสร nonthaburiunited ครับ ได้ประตูขึ้นนำ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสี่ครับวรเศรษฐ์สายจันทร์
วรเศรษฐ์โดนลูกครับลูกนี้เสียบอลไปครับ ลูกนี้หมายเลขสิบเจ็ดไงครับโอ้โหจังหวะสุดท้ายครับยิงหลุดกรอบไปนิดเดียวครับ ต้องมีสมาธิกันให้ดีครับนนทบุรีครับ ตัดสินใจยิงครับลูกนี้โอ้โห ชนคานออกไปครับลูกนี้ ไม่โดนใครครับราชันเล่นสั้นมาที่ พงวิสิตพงวิสิตโยนครับลูกนี้โอ้จะเร็ว โอ้โห โอ้ จังหวะสุดท้ายครับเลยได้ยิง การแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับ นี่ได้คอร์สเข้ามา โอ้โหลูกนี้ครับจะเอ็นจะได้ส่วนครับลูกนี้ หลุดไปแล้วครับหลุดไปแล้วครับลูกนี้โอ้โหจังหวะจบสุดท้ายครับธนาพาผู้รักษาประตูนนทบุรีเปิดขึ้นมาครับ และเป็น action สุดท้ายครับ นนทบุรีติดเจ้าบ้านครับทำสำเร็จครับเก็บสามแต้มครับ
หมดเวลาการแข่งขันนะครับ